เปิดตัวกันที่เรียบร้อยครับผมกับแบรนด์ FELO และ RAPID นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่งาน MOTOR EXPO ครับผม มาที่เจ้าคันแรกครับผมกับแบรนด์ FELO ครับผมนั่นก็คือเจ้า M1 ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทครับผม คันนี้น้ำหนักเพียง 45 กิโลกรัมครับผมสามารถขับได้ที่ความเร็ว 45 กิโลเมตรนะครับ คันนี้ยังสามารถพับเก็บขนขึ้นรถยนต์ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดได้เลยครับผม ส่วนเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น FW03 นะครับผมเป็นรถสไตล์มอเตอร์คอร์สราคาอยู่ที่ 139,000 บาทครับ ความเร็วสูงสุดของเจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมและยังวิ่งได้ไกลถึง 110-120 กิโลเมตรครับผม และกับเจ้า F5 นะครับผมเปิดตัวมาสดๆร้อนๆเลยครับผมกับราคา 149,000 บาทครับผมมาด้วยรูปทรง sport bike ความเร็วสูงสุดครับผมวิ่งได้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกลสุด 110-120 กิโลเมตรครับ คันนี้ครับตัวท็อปสุดกับแบรนด์ FELO นะครับผม FW07 นะครับผมราคาอยู่ที่ 179,000 บาทครับผมคันนี้นะครับผมเป็น sport bike นะครับหน้าตาคล้ายกับเจ้า F5 เลยครับแต่ว่ามันจะมีขุมพลังและกำลังขับขี่มากกว่าความเร็วสูงสุดนะครับทำได้อยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและยังวิ่งได้ไกลสุดถึง 120 หรือ 130 กิโลเมตรครับ แล้วมาพบกับเจ้าแบรนด์ RAPID นะครับตัวนี้ SR09 กับราคา 86,000 บาทครับผมในงานของเรานะครับมีมาโชว์ด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับคือสีน้ำเงินและสีแดง และวิ่งได้ไกลสุดนะครับ100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับ และคันนี้ครับ RAPID SR 108 และ 208 เป็นสกูตเตอร์ทรงคลาสสิกนะครับผมส่วนความเร็วสูงสุดของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ไกล 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับผม ขอเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่งาน MOTOR EXPO นะครับฝากแบรนด์ RAPID และ FELO ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ